จักรพลชมประภัยนะครับ มีอาชีพเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทำไร่ครับทำสวนมาจากอำเภอคลองหาดครับ ก็สมชายนะครับเป็นศูนย์จำหน่ายรถมือสองที่มีคุณภาพนะครับก็เลย ได้ดูจากทางสื่อด้วยนะครับแล้วก็ได้เห็นคนที่เขาเคยออกรถจากที่นี่ไปนะครับเขาก็บอกว่าถ้าจะออกรถมือสองให้มาที่นี่ นะครับเพราะว่ามีการดูแลลูกค้าดีแล้วก็ คุณภาพรถก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ก็เลยมั่นใจว่าเลยต้องลองมาดูครับก็ถือโอกาสนี้ก็เลยมาสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรถมือสองราคาไม่แพงนะครับ ผ่อนได้นานนะครับ สำหรับครอบครัวก็มีหลายรุ่นหลายสไตล์นะครับก็สามารถที่จะมา เลือกซื้อหานะครับเพื่อที่จะเอาไปอย่างประกอบธุรกิจเอาไปค้าขายนะครับอะไรต่างๆก็สามารถที่จะมาเลือกชมได้ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ นะครับรถมือสองของภาคตะวันออกของเรานะครับก็อยากให้เชิญชวนให้ทุกๆท่านนะครับลองแวะเข้ามาชมนะครับการบริการเป็นอย่างดีนะครับสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับก็ฝากไว้นะครับอยู่ในใจของ ทุกๆท่านที่กำลังชมรีวิวอยู่นะครับก็ ยินดีครับยินดีก็คือประทับใจนะครับในความรู้สึกส่วนตัวผมก็ประทับใจครับ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอด